ศิธาเผยมีบางพรรคไม่เอาภูมิใจไทยช่วงก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม นาวาอากาศตรีศิธา ชิวารี แกนนำพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กนำบทสัมภาษณ์ของนางสาวพรรณิกาวานิช กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า ที่อ้างว่าตอนพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยยืนยันไม่เอาพรรคภูมิใจไทย โพสต์ดังกล่าวมีข้อความว่า ใครเอาไม่เอาภูมิใจไทยเท่าที่ได้ยินมา ในฐานะคนกลางไม่เข้าข้างใครนะครับ ตอนก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล 2566 ได้คุยกับผมว่ารวมเสียงได้ 300 กว่าๆ ผมถามว่าทำไมไม่เชิญภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาล จะได้มีเสียงครบ 376 ไม่ต้องพึ่งสว ผมได้คำตอบว่า 1. เราต้องการเสียงที่พอดีสำหรับเสถียรภาพของรัฐบาล คือ 300 เสียง 2. สาเหตุที่ไม่เอาภูมิใจไทยเพราะมีพรรคร่วมที่ได้พูดคุยตกลงกันแล้ว ยื่นคำขาดว่าจะรวมกับพรรคไหนก็ได้ ยกเว้นภูมิใจไทย 3. ตอนคุยยังหยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วบอกว่าเนี่ยยังโทรเข้ามาไม่หยุด โดนห้ามไว้ก็เลยไม่กล้ารับสายเบย เหมือนที่ผมคุยกับคุณอาร์ตเอกรัตน์ PPTV HD 36 เอาไว้ ก่อนที่จะมีประเด็นว่าใครเอาใครไม่เอาภูมิใจไทยครับ ตามมารยาทพูดได้แค่นี้นะ